ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับแฟนรายการรอคอยกันมาเยอะนะฮะสำหรับภาพพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับของหลวงปู่คุณอนุตตโร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันมุทิตาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
พระก็มาร่วมเจริญพุทธมนต์แล้วก็มามุทิตาหลวงปู่นี้น่าจะร้อยกว่ารูป
ค่ะ
นะครับนะฮะเป็นร้อยรูปนะฮะ
ก็สำหรับท่านที่สั่งวัตถุมงคลไว้นะคะ
ครับ
วันนี้ยี่หวาส่งครบหมดแล้ว เพิ่งส่งครบวันนี้นะคะเพราะว่าเมื่อเมื่อวานวันจันทร์เนี่ยไปรษณีย์ปิดทำการนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกวันเมื่อวันศุกร์ก็ปิดทำการก็คือว่าติดวันหยุดกันมา
ครับ ครับผม
นะคะ ก็ส่งให้ครบหมดแล้ววันวันนี้ เพราะฉะนั้นจะได้รับอย่างช้าก็คือพรุ่งนี้
อืม ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้รออีกหนึ่งวัน ท่านไหนที่ช่วงถึงตอนเย็นแล้วเนี่ยยังไม่ได้รับวัตถุมงคลก็รุ่งขึ้นโทรถามยี่หวาได้เลย
ครับ ครับ
นะคะ
นะฮะก็รอรอรับวัตถุมงคลได้นะฮะแต่เดี๋ยววันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ บางท่านอาจจะรับไปก่อนแล้ว เพราะว่าส่งหลายล็อตนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าคือตามลำดับคิวนะคะ
ฮะ ครับแต่ทีนี้แฟนรายการเอ๊ะมีภาพพิธีหรือเปล่าพุทธาภิเษกเปล่าอันนี้เรามีให้ประชมคืออย่างที่บอกวัตถุมงคลที่นำเสนอทางรายการเราเนี่ยวัตถุประสงค์ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
นะครับวัตถุมงคลมีโค้ดและหมายเลขกำกับ
ค่ะ
แล้วต้องมีภาพพิธีพุทธาเทวาภิเษก
ใช่ค่ะ
นะครับผมโดยที่หลวงปู่เนี่ยพุทธาภิเษกวาระแรกตอนเช้าก่อนนะฮะช่วงเช้าเนี่ย
ค่ะ
ปลุกเสกเดี่ยวแล้วก็มีพระเขาเรียกสวดขันนาคเจริญพุทธมนต์สี่รูป
ค่ะ
นะครับแล้วช่วงสิบเอ็ดโมงก็มีพุทธาภิเษก
ค่ะ
นะครับโดยที่พระเจริญพุทธมนต์อีกเป็นร้อยรูป
ใช่ เพราะว่าเรียกได้ว่ามาร่วมอวยพรกับงานมุทิตาของหลวงปู่ขุนก็เลยเรียกได้ว่าพระเนี่ยจะเยอะหลายรูปนะคะ
ครับ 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 ครับผมดังนั้นก็เดี๋ยว
เท่ากับวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็ถือว่าเหมือนกับได้เสกสองวาระเลยทีเดียว
ครับ สองวาระนะฮะวันเดียวสองวาระนะครับแล้วหลวงปู่ขุนนี่ก็เป็นอะไรที่ทุกปีเลยผมก็ลืมแจ้งให้ทราบว่า
อืมค่ะ เออ
ฮะเลขจะออกทุกปีนะฮะท่านแปดสิบเจ็ด
ลืมบอก ค่ะ ครบแปดสิบเจ็ด
นะครับ
พอดี
เขาแปดสิบเจ็ดพอดีนะฮะ
แล้วท่านครบเนี่ยวันที่ สามสิบ พฤศจิกา
ครับผม
แล้วทุกปีเลยนะ รุ่งขึ้นเนี่ย แถวชาวบ้านเนี่ยจะต้องได้ได้โชคดีกัน
ทั้งหมู่บ้านไม่ใช่ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านนะลูกศิษย์ลูกหา
ใช่ มีแต่
ถูกเป็นแถวนะฮะ
เราก็ลืมไง ลืมบอกคุณผู้ชม
ครับ
และยี่หว่าก็ลืมด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกก็จะยุ่งๆหลายอย่างนะคะ
ครับ ครับ
เลยลืมแจ้ง
ฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมโน้ตไว้ก่อนเลยนะ ปีหน้าจะไม่ได้บอกเผื่ออีกแล้วนะคะ เพราะว่าจะ
เดี๋ยวจะลืมมันอีกแล้ว
ยี่หว่า ยี่หว่าสังเกตทุกปีเลย
นะฮะ ทุกปีนะฮะออกตรงๆเลยนะฮะแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะใช่
นะครับก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชม
สิรสาอหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสห สเกตาสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุ ปิตังอายาสมโตโคนทัญญาสหัญญาโคนทัญโยตเววนามัง อา มังคลมุตตมันติ ทีนังปุรานังนวังนาติสัมภวัง วิราชจิตายติเกภวัสมิงเตขีนภิชาอวิรุณหิชันทานิพันติติรายถายัมปฏิโกอิธรรมสังโฆ ตุกรณียมัตถกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสังโฆอุชุจะสุโชจะสุโจจะสมุตุอนัตติมาเนสันตุสโกจะสาวราวะอนวเสสาติเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพธนาติมาโตเอตังสสิงอธิยยพระมเมตังวิหารังอิตมาอุติเทนจานุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนะหิชาตุกาปัสสยังปุณเรติติอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิเวจิกาสัตปติอุณนานาภิสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกัมมังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทา กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานลปันตาเทปทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสั
อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สำรวมกายวาจาจิต
ครับหาเป็นภาพพุทธาภิเษกนะครับหลวงปู่ก็ได้ปลุกเสกเดี่ยวแล้วก็ช่วง สิบเอ็ดโมงก็มีอีกวาระหนึ่งปลุกเสกเดี่ยวแล้วพระเจริญพุทธมนต์สี่รูปนะครับในโบสถ์เนี่ยเวลา
ค่ะ
แปดโมง
ใช่ค่ะ
สามสิบเก้านาที
ค่ะ
นะครับเป็นมหาราชาฤกษ์และเทวีฤกษ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มาพุทธาภิเษก ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงหลังฉันเพลหลังก่อนก่อนฉันเพล
ก่อนก่อนฉันเพล
นะสิบโมงกว่า
ค่ะ
นะฮะอีกวาระหนึ่งถือว่าเป็นพิธีใหญ่
ค่ะ
นะครับเป็นมหาเรียกมหาโชคมหาลาภเลย
ค่ะ
นะฮะเป็นพิธีที่ดีมาก นะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
ก็เอ่อเห็นพอดีที่ที่วัดพอดีหลังจากหลังจากวันงานเนี่ยเห็นที่วัดโทรมาบอกว่าหลังวันงานปุ๊บเนี่ยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยชาวบ้านที่เหมือนกับว่าไม่วันงานไม่ได้ไปก็แห่มาเช่าบูชาเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหวยออกตรงกับอายุหลวงปู่ขุน
ครับ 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 ก็เกือบทั้งถูกทั้งหมู่บ้านนะฮะไม่มาได้ไงครับแล้วเหรียญตรงเลยนะฮะถือว่าแล้วท่านเป็นพระที่
ค่ะ
การจัดสร้างวัตถุมงคลออกมาน้อยมาก
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่ง รุ่นสองรุ่นสามรุ่นไม่เกินสี่รุ่น
ใช่ค่ะไม่ไม่เยอะเลยคือเป็นการออกวัตถุมงคลที่ค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าหลวงปู่ขุนเนี่ยเป็นพระปฏิบัติจริงๆนะคะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ปัจจุบัน แปดสิบเจ็ดแล้วนะก็
ครับ
บวชตั้งแต่อายุ สิบห้า คุณผู้ชมนะคะอยู่ในร่มกาสาวพักอยู่ในผ้าเหลืองมาตลอดจนถึงปัจจุบันนะคะถือว่าเป็นพระเรียกได้ว่าพรรษาเยอะที่สุด
ใช่ครับ ครับ ครับผมนะฮะ
ของตอนนี้ของที่อุบลราชธานี
ครับนะฮะ
นะคะก็เลยแล้วก็เป็นที่ปรึกษา
ครับ
เจ้าคณะอำเภอ
แล้ววันงานก็วัตถุมงคลชุดนี้สร้าง สามพัน เหรียญนะฮะเนื้อทองแดง
ค่ะ
นะฮะวันงานแจกไปก็พันกว่าเหรียญแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะหลวงปู่แจกอย่างเดียวจะวนจะไม่วนแล้วแต่ไม่มีปัญหาแจก
ค่ะ แจกทั้งพระที่มานะคะมอบมอบถวายด้วยกับพระที่มาร่วมพิธีแล้วก็แจกกับชาวบ้านญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมงาน
ครับ ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ ครับผมนะฮะ
นะคะอย่างเนื้อทองแดงเนี่ยอย่างที่บอกว่าเหลือน้อยมากแล้ว
ใช่ครับ
นะคะใครจะเช่าบูชาก็ต้องเป็นราคาหลังจองนะคะคุณผู้ชมเหรียญละสามร้อยบาท
ครับ ครับผม
นะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะส่วนเนื้อนวโลหะเนี่ยหกร้อยบาทนะคะมีจะสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะส่วนเนื้อเงินเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะเงินลงยา
ครับ
สองพัน บาท
ครับผม
ค่ะเงินลงยามีสองสีนะคะมีสีแดงแล้วก็สีเขียวอ่าส่วนเนื้อทองคำนี่หมดเรียบร้อย
ใช่ครับ ครับ ไม่เหลือเลยครับ
ค่ะ
นะฮะ ยังไงเดี๋ยวซองลองสอบถามอีกทีว่ามีเหลือสักเหรียญสองเหรียญไหม
ค่ะ
นะครับเพราะพี่จเลก็ขอไปอีกเหรียญหนึ่งอาจารย์เบญจอาจารย์เบญจนี่เป็นเจ้าวาดวัดเมาสุขา
ใช่ค่ะ อาจารย์จ๋า ค่ะ
นะฮะซึ่งวัดเมานี่ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีหลวงพ่อดัง
ค่ะใช
นะครับและเป็นวัดที่ดังแล้วก็ท่านท่านเจ้าวาดเบญจเนี่ยท่านศรัทธาหลวงปู่คุณมาก
่ ใช่ค่ะ
บอกทุกรุ่นต้องเก็บทองคำ
ต้องเก็บไว้ทุก
แล้วพี่จเลก็บอกทุกรุ่นต้องเก็บ
ต้องทุกรุ่นบอกเลยว่า
นะฮะ
ของหลวงปู่ขุนนี่ไม่เก็บไม่ได้
ใช่ครับ
ท่านท่านเรียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆ
ครับผมนะฮะนะแม้แต่คนจังหวัดท่านอยู่ชลบุรี
ค่ะ ชลอยู่ชลบุรีใช่
นะฮะวันงานนั่งรถมาเลยพระอาจารย์เบญจนี่มาเลยหลวงปู่เบญจมาเลย
ค่ะ มามาร่วมอ่ามาร่วมงานมุทิตานะคะทั้งที่มีนิมนต์นะ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือรีบกลับมามามา
ครับ
อยู่ถึงเช้ามืด
ใช่ครับ
อ่าพอพอเรียบร้อยพิธีก็กลับ
ครับผมนะฮะยังไงฝากไว้สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงเราจะมีนำเสนอภาพพิธีให้อีกสักวันสองวันหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้อยู่เรื่อยๆสำหรับหลวงปู่คุณอนุตตโล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะท่านไหนที่อยู่ใกล้วัดนะคะก็สามารถเช่าบูชาที่วัดได้เลยโดยตรงนะคะ
ครับ ครับผม
หรือว่าโทรสอบถามทางรายการได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 ค่ะ
ครับผมฮะเบอร์บัญชีก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลย
ใช่ค่ะ
นะครับสอบถามได้เพราะแฟนรายการใหม่ๆเยอะคุณทิวา
ใช่ค่ะ อันนี้ก็วัตถุมงคลเนี่ยพร้อมพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าก็ต้องรบกวนขออนุญาตเป็นราคาหลังจอง
ใช่ครับ ครับผม
นะคะ ส่วนท่านที่จองไว้อยู่หว่าส่งครบหมดแล้ว
หมดเรียบร้อย
ท่านไหนใช่ค่ะ ท่านไหนที่สนใจรอรอพรุ่งนี้นะคะ ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่ได้รับของเนี่ยโทรหายี่หว่าได้เลย
ครับ
อาจจะมีการตกหล่นกัน
ครับ ใช่ครับ
นะคะส่วนท่านไหนที่ยังลังเลก็ลองเห็นภาพพิธีไปแล้ว
นะฮะ
อยากจะได้เหรียญก็โทรมาสอบถามได้
ครับ
ขั้นตอนของรายการไม่ยากนะคะโทรมาสั่งจองไว้แล้วก็ต้องรบกวนโอนเข้าบัญชีนะคะ
ครับ
ที่หน้าจอ พร้อมกับค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับผม
โอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยโทรกลับมาแจ้งยี่หว่าที่เบอร์เดิม แล้วก็รอรับวัตถุมงคล
ครับผม
ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวยังไงขอพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ